สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็มีกิจกรรมเข้ามาซ้อนกิจกรรมอีกแล้วนะครับก็กิจกรรมผจญภัยครั้งใหม่นะฮะในเขตคันโต นะครับก็จะเปิดตัวพร้อมกับ แผนที่ใหม่ นะฮะ background ในการจับและการ battle แบบใหม่นะครับก็เช้าตื่นมาทุกคนก็จะได้เห็นนะฮะสวยงาม ชอบมากนะครับ ในการผจญภัยในเขตคันโตนะฮะจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมษายนจนถึงวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภา นะครับ ก็ มาเปิดโลกโปเกมอนกันนะครับก็ดื่มด่ำไปกับรูปโฉมใหม่นะฮะอย่างที่ผมบอก นะครับก็ จะมี อย่างในนี้ก็แผนที่ใหม่ background การจับแบบใหม่ background battle แบบใหม่แล้วก็จะมี ในใน ในเขาเรียกว่าอะไร Official เขาเรียกว่าชีวนิเวศนะครับหรือว่าการเกิดตามที่ต่างๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 มาดูกันนะครับ ว่าไอชีวนิเวศเนี่ย นะครับมันคืออะไรนะฮะเดี๋ยวขอดูก่อนปึ๊บอ่าไม่ใช่ปึ๊บนี่ นะฮะ ก็คือนะฮะชีวนิเวศแบบป่าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของโปเกมอนที่ อ่าตอนนี้นะฮะไอไอระบบระบบเกิดตามจุดเนี่ยนะฮะจะใช้กับเขตคันโตก่อนนะครับโปเกมอนในเขตคันโต นะฮะ ก็ถ้าเกิดเราไปเที่ยวป่านะ ก็จะเจอฟูชิกิดาเนะคาตาปี้บีเดิลนาโซโนะ คุสะนะครับแล้วก็โปเกมอนอื่นๆนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกิมมิคหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ชีวนิเวศที่เป็นที่อยู่ของแซนนะครับปิปปี้ นะฮะซูแบตดิกดาแล้วก็โปเกมอนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเขตภูเขานะฮะเราต้องไปภูเขาไหมถึงจะเจอนะครับ ชายหาดครับ ชายหาดเนี่ยเป็นที่อยู่ของเซนิกามเซนิกาเมะนะฮะโกดักพาพาวาพาวาก็ไอ้นั่นนะนะไอ้อะไรนะแมวน้ำนะคอยคิงแล้วก็โปเกมอนอื่นๆนะครับเดี๋ยวก็ลองไปดูว่าชายหาด มันเป็นอย่างนั้นไหมนะอยากไปเที่ยวอยู่ ชีวนิเวศเมืองนะฮะของเราจะเจอเมืองเป็นส่วนใหญ่ก็เจอคาตาปี้ป๊อปโปวาลิกี้โกสแล้วก็โปเกมอนอื่นๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะฮะ ก็ยังมีโปเกมอนใหม่เกิดขึ้นมาด้วยนะครับ นะฮะก็คืออูมิดิกดานะครับเป็นโปเกมอนปลาไหลนะที่จะเจอที่ชายหาด แต่ผมคิดว่าน่าจะเจอที่อื่นด้วยใครเจอที่อื่นนะเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยนี่ นะฮะ ใครเจอนะฮะก็แจ้งมาได้นะอ่ะผมไม่รู้ว่าจะเจอแต่ในเมืองก็อาจจะเจอแหละเขาคงไม่ใจร้ายถึงขั้นต้องให้เราไป อะไรอะหาดจอมเทียนอะไร <laughs> นะครับอ่ะว่ากันไปครับผม อ่ะสำหรับโบนัสกิจกรรมนะฮะก็จะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นจากการหมุนเสา ติดต่อกันเจ็ดวันนะ ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นจากการจับโปเกมอนเจ็ดวันติดกันนะฮะ ระดับมิตรภาพนะฮะจะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าปกติเมื่อเปิดของขวัญแลกเปลี่ยนหรือว่าตีบอสตียิมกับเพื่อนนะครับ เพิ่มโอกาสที่จะได้เผชิญหน้ากับฟูจิกิดาเนะสีแตกต่าง ฮิโตคาเงะสีแตกต่างสนิกาเมะสีแตกต่างก็พูดง่ายๆคือเพิ่มโอกาส ที่เราจะได้ เจ้า starter ของคันโตนะฮะทั้งสามตัวเนี่ยเป็น shiny นะฮะเพิ่มโอกาสไม่ได้หมายความว่าพวกแกจะได้กันทุกคน นะ ต้องเข้าใจว่ามันมีเรื่องดวงด้วยนะครับ แล้วก็ ทั้งฮิโตะคาเงะเซนิกาเมะแล้วก็ <coughs> ฟูจิกิดาเนะนะครับ พัฒนาร่างให้เป็นร่างสามจะได้ท่าพิเศษซึ่งเป็นท่าสุดเจ๋งของเขาเลย นะครับ วีโนซอลหรือฟูจิกิบานะนะครับจะได้ท่า Fancy Pants นะฮะหรือว่าภาษาไทยชื่อ Hard Pants ท่านี้ดีที่สุดของตัวนี้แหละ ชาลิซาดหรือว่าลิซาดอนนะครับ ก็จะได้ท่า Blast Burn นะครับท่านี้ก็ดีที่สุดของลิซาดอนละนะครับ บาสตอยนะครับหรือว่าคาเม็กนะฮะก็จะได้ท่า Hydro Cannon ก็จะเป็นท่าที่ดีที่สุดของ คาเม็กละนะครับอ่ะก็พัฒนาร่างในช่วงกิจกรรมนะฮะนู้นจนถึงเดือนอะไรนั่นน่ะ ก็จะได้ท่านี้นะครับ แล้วก็จะมีงานวิจัยภาคสนามนะที่จะได้ Mega Energy ของทั้งสามตัวก็คือ Mega Energy ของฟูจิกิบานะลิซาดอนแล้วก็คาเม็กนะครับผม แล้วก็จะมี งานวิจัยแบบพิเศษนะครับงานวิจัยแบบพิเศษเนี่ยมันจะไม่จำกัดเวลานะฮะ อ่าคนชอบถามว่าเอ๊ะพี่อันนี้หมดเวลาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ อ่างานวิจัยพิเศษจะไม่มีวันหมดอายุนะครับก็คือถ้ามันอยู่ในช่องพิเศษหรือช่อง special เนี่ยจะไม่หมดอายุนะดูง่ายๆแค่นี้นะครับ อ่ะงานวิจัยพิเศษนะครับตอนนี้น่าจะเข้ากันทุกคนแหละตื่นเช้ามาก็เจอแอนิเมชันให้รับการ์ดแล้วนะครับ อ่า step ที่หนึ่งนะครับจะมีทั้งหมดห้า step นะก็ใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนนะฮะจะได้บาโบซอลนะฮะหรือฟูจิกิดาเนะนะครับ Feed your Pokemon ห้านี่ห้าครั้งก็คือให้อาหารนะฮะหรือว่าให้ขนมน้องๆเนี่ยนะครับห้าครั้งก็จะได้ชามันเดอร์นะครับ แล้วก็จับโปเกมอน ในเขตคันโต ยี่สิบ ตัวจะได้จับสควอเทลนะ อ่าก็เจ้าเต่าแหละนะครับก็ลุ้นใช้นงใช้นี่แล้วก็ลุ้นหาตัวดีๆพัฒนาร่าง เป็นร่างที่สามทั้งสามตัวใช้ตีบอสตียิมได้พัฒนาร่างเป็น mega ได้เอาไป พี วี พี ได้นะครับ reward นะฮะจะได้ เอ็กซ์ พี ห้าพัน Stardust สองพันห้าร้อย แล้วก็ได้ไข่อ่าไข่ Lucky Egg นะฮะ Lucky Egg ก็เอาไว้เพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้กับตัวเรานะฮะเวลาไปใช้งานได้สามสิบนาทีนะ ใช้ step ที่สองใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนนะฮะก็จะได้บอลแดงยี่สิบลูก เล่นกับ buddy นะฮะสามครั้ง จะได้บอลน้ำเงินสิบห้าลูก จับโปเกมอนสามสิบตัวในเขตคันโต จะได้บอลดำสิบลูกนะครับ reward ใหญ่จะได้ เอ็กซ์ พี ห้าพันนะฮะ Stardust สองพันห้าร้อยแล้วก็ได้การ์ดเปลี่ยนท่าเร็วสามอัน step ที่สามครับ นะ step ที่สามใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนสิบห้าครั้งจะได้เบอร์รี่อ่าเบอร์รี่แดงสิบเม็ดนะฮะ แล้วก็ได้หัวใจจากการเล่นจาก buddy นะครับอันนี้ก็สลับเปลี่ยนตัวได้นะไม่ยากก็เปลี่ยนตัวมา ให้อาหารเล่นกับเขาถ่ายรูปเอาไปสู้อะไรก็ว่าไปนะฮะยี่สิบห้าเมยี่สิบห้าหัวใจเนี่ยแป๊บเดียวจะได้กล้วยมาสิบหวี จับโปเกมอนสี่สิบตัวในเขตคันโต จะได้สับปะรดนะฮะ reward ใหญ่จะได้ เอ็กซ์ พี ห้าพัน Stardust สองพันห้าร้อย แล้วก็การ์ดเปลี่ยนท่าชาร์จนะครับ step ที่สี่ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับก็จะได้ใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนยี่สิบห้าครั้งนะฮะเอ้ยยี่สิบครั้ง จะได้ อ่าอะไรนะ ลูกอมนะของบาโบซอหรือว่าฟูจิกิดาเนะนะครับ เดินกับ buddy นะจนได้ candy อ่าเดินกับ buddy จนได้ candy นี่ก็หาตัวที่มันเดินง่ายๆนะอย่างคอยคิงป๊อปโปะนะครับ ก็จะได้ลูกอมของ ชามันเดอร์นะฮะเจ้าหางไฟ จากโปเกมอนห้าสิบตัวในเขตคันโตก็จะได้ลูกอมของ เต่าน้ำสควอเทลนะฮะ reward ใหญ่จะได้ เอ็กซ์ พี ห้าพันนะฮะ Stardust สองพันห้าร้อยแล้วก็ได้รัวนะรัวนี้ก็เอาไว้ใส่เสาแล้วก็ล่อโปเกมอนมานะนั่งอยู่เฉยๆนะฮะจับได้สามสิบนาที ใช้โอ้โห step ที่ห้าใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเบอร์รี่ ในการช่วยจับโปเกมอน จะได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็หา Stardust ให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งร้อย Stardust นะฮะก็จะได้ เอ็ก พี เท่ากันนะ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย เอ็ก พี จับโปเกมอนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัวในเขตคันโตนะฮะคือตัวไหนก็ได้นะซ้ำก็ได้นะ เอ็ก พี หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ย เอ็ก พี หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นะฮะ Stardust ได้ หนึ่งหมื่น แล้วก็ได้เครื่องฟักไข่นะครับอ่ะประมาณนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบต้องร้อนอะไร นะฮะเพราะว่ามันเป็นงานวิจัยพิเศษงานวิจัยพิเศษไม่มีหมดเวลานะครับผม แต่ว่า ก็รีบๆทำหน่อยละกันนะครับ <laughs> เพราะว่าอย่าลืมว่าคันโตเนี่ยจะมาจนถึงวันศุกร์ที่สิบเพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวพอเลยจากนี้มันจะหายากนะครับอ่ะว่ากันไปนะคลิปก็ประมาณนี้ครับทำคลิปให้รวดเร็วนะฮะ ให้ทุกคนได้รับรู้ข่าวสารกันอย่างรวดเร็วแล้วก็ ทันต่อเหตุการณ์นะครับอย่าลืมกดไลค์ นะฮะถ้าอยากสนับสนุนช่องก็กดเป็นสมาชิกช่องได้นะฮะเดือนละยี่สิบบาทนะฮะอุดหนุนช่องกันไปนะฮะถ้าถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาให้กำลังใจกันได้นะครับผมคอมเมนต์ของคุณสำคัญนะ ไลค์ของคุณสำคัญจะทำให้ช่องเราเติบโตขึ้นนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ